พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ วัดบ้านขุนบุญสถาน คือวิมานสรานรื่นปลุกผู้หลับ เป็นผู้ตื่น พระธรรม ยืนอยู่ในใจ จากป่าเขา เราเข้ามา ฝึกวิชา พระธรรมเคร่ง เปลี่ยนจากเด็ก เป็นเณรเก่ง วินัยเคร่ง เพ่งศึกษา บวชทดแทนคุณมารดา และบิดา ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยใจจิต อุทิศให้ ท่านได้ไป สู่สวรรค์ แสงพระธรรมและความดี นำชีวิตเป็นที่ตั้ง พระอาจารย์ท่านสอนสั่ง สิ่งที่หวัง คือนิพพาน แม้จะนานกาลเวลา แต่ได้มา ซึ่งความสุข ตัดกิเลส หมดความทุกข์ สุขอยู่ใน พระธรรมกาย เสียงระฆัง ดังกังวาน ตราบเท่านาน ขอตั้งจิต ชั่วชีวิต ขออุทิศ แด่พระพุทธศาสนา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ความรู้สึกตั้งแต่ ตอนเข้าสอบห้ารูปนะปีนี้เนี่ย ก็มีความรู้สึกลึกๆว่ามันต้องได้สักรูป ก็แอบลุ้นเอกชัยองค์ที่ได้ปีนี้ว่า ท่านสอบมาเนี่ยท่านไม่เคยตกเลย ก็ส่งกำลังใจเชียร์ท่านอยู่พอได้ข่าวว่า ท่านได้เนี่ยรู้สึกว่าก็ปลื้มปิติ แล้วก็แอบปิติตั้งแต่ก่อนผลการสอบจะออกแล้วว่ายังไงปีนี้เราต้องมีลูกศิษย์เราได้ประโยคเก้าแน่นอน ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จครั้งแรกเพราะเป็นองค์แรกของวัดบ้านขุนเรา ถือว่าท่านทำฝันของพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงในปีนี้เรามั่นใจว่าวัดเราเนี่ยเราได้ ช่วยเหลือเกื้อกูล ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ ลูกหลานพี่น้องบนดอยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเอกชัยเขาไม่ได้เป็นคนอื่นไกลเลยก็คือเป็นลูกหลานของพี่น้องบ้านเราโดยแท้จริง ก็คือท่านอยู่ที่หมู่บ้านที่เราไปสร้างวัดแม่ขิงเพราะฉะนั้น เป็นการพิสูจน์แล้วว่า ถึงแม้ว่าเราอยู่ในป่าในดอยก็จริงแต่ว่าถ้าเรามีความเพียรพยายามเราก็ทำความฝันที่เราตั้งอกตั้งใจกันเนี่ยให้เป็นจริงขึ้นมาได้ หลวงพี่เองก็พยายามบอกน้องเนนว่าพวกเราเนี่ยต้องเรียนบาลี เผื่อพระอาจารย์ด้วยเพราะพระอาจารย์ไม่ได้มีโอกาสได้เรียน ก็พยายามเชียร์ลุ้น แต่นี่เราเองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยถามว่าเราดูแล้วเนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยน่าจะต้องปรับยังไงถึงแม้ว่าเราไม่เคยเรียนบาลีมาก็จริงแต่ว่าหลักการบริหารหรือว่าการที่เราจะทุ่มเท วิธีการเนี่ย เราต้องทำยังไงเนี่ยเราก็พอจะรู้บ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เอาประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ย มาปรับใช้ในเรื่องการเรียนการสอนของบาลี อาจารย์ก็พยายามบอกน้องเณรอยู่เสมอว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของเอ่อการศึกษาเล่าเรียนในวัยของเราเนี่ยเพราะเราเรียนทุ่มเทเต็มที่เพราะบางครั้งเนี่ย การทำงานหรือว่าเราเผยแผ่ธรรมะบนดอยเนี่ยหรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรามีภูมิรู้ภูมิธรรมเนี่ยยกตัวอย่างเหมือนเราเป็นพระมหาเนี่ย ไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีความปิติชื่นชม เอ่ออย่างเช่นพระบางครั้งเนี่ย ผู้ที่ท่านบวชตอนที่อายุมากแล้วเนี่ย โอกาสที่ท่านจะเรียนเหมือนสามเณรก็ยากอยู่วันท่านจะ มีใจแค่ไหนก็ตามที่จะไปเผยแผ่ธรรมะเนี่ย ถ้าในเมื่อเราเอง ไม่มีธรรมวุฒิหรือว่าไม่มีความรู้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่น้องเณรถ้าเกิดว่าเขาเองได้มีโอกาสเรียนอย่างนี้แล้วก็ได้นำความรู้เนี่ยไปใช้ในการเผยแผ่เนี่ย อาจารย์มั่นใจว่าน้องเณร ไปได้ดีแน่นอน แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการสอนนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเอง มีคำนำหน้าพระมหาเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยทั้งครูบาอาจารย์ทั้งนักเรียนผู้เรียนเนี่ย ก็จะมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้น ถ้ายังไงก็ตามเนี่ย ที่นี่จะมีความมุ่งมั่นว่า น้องเณรไม่ใช่ว่าเรียนได้ความรู้แล้วเนี่ย ไม่ได้เอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ทั้งตัวเองแล้วก็ญาติโยม นะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเขาได้มีโอกาสเรียนแล้วเนี่ยแล้วเอาความรู้เนี่ยนำไปใช้ในการเผยแผ่เนี่ย จะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็เป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการกันตรงนี้ว่าต้องเอาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไปใช้ให้เกิดบุญนั่นคือเป้าหมายหลักในการเรียนพระบาลีหรือว่าเรียนธรรมะ
วัดบ้านขุน บุญสถาน คือวิมานสรานเรือนปลุกผู้หลับ เป็นผู้ตื่น พระธรรม ยืนอยู่ในใจ จากป่าเขา เราเข้ามา ฝึกวิชา พระธรรมเคร่งเปลี่ยนจากเด็ก เป็นเณรเก่ง วินัยเคร่ง เพ่งศึกษา บวชทดแทนคุณมารดา และบิดา ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยใจจิต อุทิศให้ ท่านได้ไป สู่สวรรค์ แสงพระธรรมและความดี นำชีวี เป็นที่ตั้ง พระอาจารย์ ท่านสอนสั่ง สิ่งที่หวัง คือนิพพาน แม้จะนานกาลเวลา แต่ได้มา ซึ่งความสุข ตัดกิเลส หมดความทุกข์ สุขอยู่ใน พระธรรมกาย เสียงระฆัง ดังกังวาน ตราบเท่านาน ขอตั้งจิต ชั่วชีวิต ขออุทิศ แด่พระพุทธศาสนา